กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมโหลด mod แล้วก็ลง mod นะครับ นี่นะฮะอย่างแรกนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปพิมพ์ว่า mod อะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น mod ผมจะเขียนชอบเขียนอย่างนี้นะครับ เอาเป็น mod อะไรดี โอ้ยเพื่อนผมก็ส่งจังเลยเนาะ เอาเป็น mod กระเป๋าก็ได้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ กดเข้ามาดูอันไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้ามาดูนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผมโหลดกันเลย นี่นะฮะเดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับนี่ กดเข้ามาเลยนะฮะ แล้วก็หาคำว่า สอนเอ้ยไม่ใช่ลิงก์อะไรเนี่ย mod อะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก ให้เรากดเข้ามานะครับแล้วมันก็จะเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ อาจจะเสียงดังนิดหนึ่งนะครับ เพราะผมอยู่ที่บ้านนะฮะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดตรงนี้เลยนี่ แป๊บหนึ่งฮะ นี่ฮะ กดตรงนี้เลยนะฮะ กดดาวน์โหลดไป แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดดาวน์โหลดไปฮึบ โอเค เนี่ยมันจะมีข้างบนตรงนี้นี่ เนี่ยเอาไม่ทันอ่ะเกินไป เนี่ยมันจะมีด้านบนตรงนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดู เอาตรงไหนวะ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บ มันจะมีคำว่าข้างบนนะครับ เออกดอะไรวะ แป๊บ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค กดผิดกดผิด เนี่ยแล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้ที่เดิมนะฮะ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูใหม่ก็ได้ นี่นะฮะให้กดเข้าไป ตรงนี้นะนี่นะฮะนี่ไอ้วงกลมนี้เลย กดเข้าไป ชึบกดเข้าไปทีเดียวพอนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ของผมเลยนะครับ แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มองขึ้นไปข้างบน มันจะเป็นรูปเบราว์เซอร์นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนี่ แล้วก็กดอันเดิมเลยนะครับ กดไอสีฟ้าๆเมื่อกี้นะครับ กดตกลงฮะ ให้เราเลื่อนลงมาฮะ เอ้า แป๊บนึงฮะ ผมลองดาวน์โหลดใหม่ก่อน ผมดูก่อนว่ามันจะมีหรือเปล่า มันต้องมีแหละ โอ้นี่ไง แล้วก็กดเข้ามาตรงเบราว์เซอร์นะครับ แล้วเราก็จะเห็น นี่นะฮะ mod ที่เราโหลดมานะครับ แล้วก็ ให้เรานะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์ของผมเลยนะครับ ให้เรานะครับ กดเข้าไปที่เนี่ยไอ้สามจุดอะ ให้เรานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ กดเข้าไปแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปดาวน์โหลดอันนี้มาฮะ ให้ท่านผู้ชมไปพิมพ์ว่านี่นะฮะ พิมพ์ว่า RS ไฟแตกนะครับ พิมพ์ง่ายๆก็คือไฟแตกนะครับ แล้วเราก็ให้เรากด3จุดแล้วก็เลื่อนมาให้เห็นไอ้บริเวณ RS นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปทีเดียวพอนะครับ เดี๋ยว ได้ โอเคนะฮะ กดใหม่นะฮะ ทีเดียวพอแล้วก็ ให้เรานะครับ ถ้าสมมุติให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลด Minecraft ก่อนนะครับ แล้วก็ เข้าเล่นสักกี่รอบก็ได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปบริเวณนี้นี่ กดเข้าไปเลยนะครับ แค่รอบเดียวพอ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดอันแรกเลย แล้วก็เลือกอันไหนก็ได้นะครับ แต่ แนะนำให้เลือกอันที่ว่างๆเนี่ย ที่มันเขียนว่าแฟ้มว่างเปล่า นะผมจะเลือกอันที่3ปั๊บ แล้วก็กดเลือกไป เนี่ยมันจะเขียนว่าคัดลอกไปที่ อันนี้เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้าไป ที่ ไฟแตกเลยนะครับ ก็คือ RS นะครับ นี่นะฮะ รูปหน้าตาก็จะเป็นแบบ นี้เลยนะครับไหนวะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ กดเข้าไปเลยหนึ่งทีนะครับ ฮะ มันก็จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ อันแรกมันจะเขียนว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ท่านผู้ชมกดอนุญาตทั้งหมดเลยนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็ กด ไปตรง Minecraft อันที่1แล้วก็อันที่แรก อันที่1กับอันที่1นะครับ แล้วก็เลือกอันที่ท่านผู้ชมเอาเพิ่งเอาลงไปเมื่อกี้ครับ ผมเอาลงไปอันที่3ใช่ไหมนี่นะฮะ อันไหนวะ น่าจะอันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเอามอดที่ผมเล่นทั้งหมด เอา ที่ผมเคยแบบรีวิวไปนะครับ ผมจะเอาลงมาในคลิปนี้เลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าเปลี่ยนชื่อนะครับ และท่านผู้ชมลบคำว่า ZIP ออกนะครับปั๊บปั๊บปั๊บโอเค แล้วก็กดตกลงไปนะครับ นี่พอมา โอเคนะฮะ นี่นะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้นะฮะ ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไป นี่นะ แล้วมันก็จะให้เลือกใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมหารูปมาครับ ถ้าไม่เจอก็ อะไรวะ มันจะมีมอดที่ผมทำไปแล้วนะครับ ถ้าไม่เจอก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมนะครับ ว่าบอกมันไม่เจอ แล้วก็บอกด้วยนะครับ ว่าเป็นมอดอะไร เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ งั้นผมจะเอาเป็นมอดนี้แล้วกัน ที่ผมเคยเล่นนี่นะครับ มันก็จะเข้า ในรูป เอ้ย ในเกมมาครับเลยนะครับ นี่นะฮะ เขาช้าจังเลยอ่ะ นี่นะฮะ อาจจะเสียงดังนิดหนึ่งนะครับ เพราะผมอยู่บ้านนะครับ เนี่ยพอเข้ามามันก็จะเขียนว่า เริ่มการนำเข้านะครับ ท่านผู้ชมก็รอไปเรื่อยๆ เอาทำไมไม่มา ถ้าสมมุติมันเขียนว่า ถ้ามันไม่ได้เขียนว่าไม่สามารถนำเข้าได้หรือว่า ถ้ามันไม่ได้เขียนแบบนั้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้ามาที่การตั้งค่าของเกมเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดแล้วมันจะมีคำว่า Resource Pack ให้กดเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ Resource Pack ของเราก็จะมาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็อะไรวะเนี่ย ก็นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มอดที่ผมเคยรีวิวอยู่ใต้คลิปนะครับ ไปกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ